ก็สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาปลดล็อก OPPO A สิบสอง นะครับ ปลดล็อกรายเดือนแบบไม่แกะเครื่องนะครับ ก็ท่านไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้ทางเพจนะครับมอสโมบายภูเก็ตนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผม ก็เรียบร้อยนะครับทำการปลดล็อกรายเดือนนะครับ เป็น OPPO A สิบสอง นะครับ ปลดล็อกรายเดือนแบบไม่แกะเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาทดสอบนะครับใส่ซิมนะครับ ตอนนี้ผมใส่เป็นเครือข่าย เอ ไอ เอส นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับทำการปลดล็อกรายเดือนนะครับ OPPO A สิบสอง แล้วเรียบร้อยนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับ จะซ่อมจะปลดล็อกรายเดือนนะครับ ก็ทักมาได้ทางเพจมอสโมบายภูเก็ตนะครับ ทางเพจเรารับซ่อมรับปลดล็อกรายเดือนปลดรหัสนะครับปลดไอคาวนะครับ เกือบทุกรุ่นนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ